เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์นะครับอยู่กับพี่ต้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามข้อมูลที่จะอัปเดตจากโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์ส่งตรงถึงชาวไร่อ้อยสวัสดีครับพี่ต้อยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมนะครับพี่ต้อยวันนี้ โรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์ยินดีต้อนรับทีมงานของเราด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยวเราจะไปติดตามรายละเอียดนะครับว่าพี่ต้อยจะมีอะไรฝากถึงชาวไร่อ้อยครับ
ที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นปริมาณอ้อยสดรถตัดซะส่วนใหญ่นะคะเพราะว่า บุรีรัมย์ เปอร์เซ็นต์อ้อยไฟของบุรีรัมย์จะจะต่ำกว่าทุกโรงงานนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าสมัยก่อนเราเราหาแรงงานคนไม่ได้ก็เลย ใช้วิธีการ รถตัด เข้ามาใช้ในในการบริหารจัดการในไร่อ้อยแล้วก็ ที่นี่สังเกตดูว่าจะไม่มี รถอ้อยมาติดคิวนานเนื่อง ระบบคิวล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์โดย ชาวไร่ที่เป็นลูกไร่ของโรงงานนะคะจะจะใช้วิธีการแจ้งคิวดูระดับลำดับคิวของตัวเองจาก แอปพลิเคชันที่ทางโรงงาน ให้ให้ชาวไร่เข้าไปมีส่วนร่วมนะคะเวลา จะถึงคิวของตัวเองก็เข้าไปดูในแอปพลิเคชันโดยการผ่านทางไลน์กลุ่มของของของโรงงานนะคะ ก็จะเวลาแจ้งคิวเขาก็จะแจ้งผ่านทางโทรศัพท์เสร็จแล้วก็พอถึงเวลาใกล้ที่รถอ้อยตัวเองจะถึงคิวชาวไร่ถึงจะนำรถอ้อยเข้ามาในโรงงานสังเกตว่าจะไม่มีอ้อยค้างค้างทั้งลานด้านนอกแล้วก็ลานด้านในแล้วก็จะเป็นอ้อยรถตัด อ่าอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งหมดเลย อ่าใช้รถตัดเข้ามาอ่าค่ะ การบริหารจัดการอ่าในไร่อ้อยโดยการส่งเสริมให้ชาวไร่อ่า ใช้ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเขาส่งเสริมตั้งแต่วิธีการดูแลปลูกอ้อยจัดการไร่อ้อยอ่าใช้วิธีการตัดอ้อยตามตามอายุ อายุของอ้อยนะคะหมายถึงว่าแปลงแต่ละแปลงที่เขาส่งเสริมอยู่เนี่ยเขาจะ ให้ชาวไร่เนี่ย บริหารจัดการเข้ากลุ่มของรถตัด ดูแลทั้งการใส่ปุ๋ยใส่ยา พอเวลาเขาจะตัดเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเขาจะมีเขาเรียก เขาจะรู้ว่าแปลงเนี้ยเขาส่งเสริมปลูกไว้อายุอ้อยเท่าไหร่พอถึงระยะตัดเขาจะเขาจะตัดตามตามอายุของของแปลงอ้อยแต่ละแปลงนะคะสมมุติว่า อ้อยอ้อยแปลงนี้ถึงถึงเวลาตัดแล้วนะเขาก็จะ ออกใบคิวแจ้งใบคิวให้ให้ชาวไร่ตัดอ้อยเข้าสู่โรงงานเขาจะใช้วิธีการบริหารจัดการครบวงจรเลยค่ะตั้งแต่ ส่งเสริมปลูกดูแลเก็บเกี่ยวแล้วก็ ส่งถึงเข้าโรงงานค่ะเขาจะใช้วิธีการแบบนี้